ต้องโทษเจ๋งนี่
เออ อย่าขู่เด้อพ่อใหญ่
เราว่าคู่หรอก
โอ้บอกกินสองกิน
บ่กินข่อยกินยังข่อยกินเท่าละโตข่อยก็ชนะเนาะ
โอ้ยบ่ทันได้นั่นเฮาก็กินหมากเดียวชนะแล้วติเด้อน่ะ
เออ เอาที่ละเต้นตัวไหนเจ๋ง นั่นน่ะเห็นบ่ข่อยเขาฮอต
แม
ไม่กินข่อยเขาฮอต
่
นั่นเห็นว่าเจ๋ง เจ้าไปใส่เจ๋ง เจ้าไปใส่เจ๋งไปหันไปหันมาไปเป็นนี่เจ๋ง
เข้าไปนี่แล้วไรกินบอกวะ
ไรจริงเลยเนาะ
เข้าไปนี่แล้วสิไปใส่วะ
เออ
ไปใส่วะ
ไปซ้าย
นั่นเก่งเห็นบ่เก่งหำเห็นบ่เก่งหำเห็นบ่เก่งหำ
เจ๋งเห็นบ่เจ๋ง เจ๋งเห็นบ่เจ๋งไปเห็นบ่เจ๋งไปเห็นบ่ ไปนี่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 แล้วเนาะ
ทัด ทานเราดีเด้อบ่
อืม
ไปพี่ตัวเก่ง
งึกงัก
ไปให้ไป
งึกงักงึกงัก
ให้ไปให้ไป
หัวงึกงักงึกงักเอ้ย
ให้ไป ให้ไป
อืม
ให้ไป
หนีให้ทันบาดนี้หนีให้ทันบาดนี้
ให้ท่าน
สองเออ
หนีให้ทันบาดนี้
นี่ให้ท่านนี่ให้ท่าน
ใจเย็นจะแบบรวบใจเย็น
เขาฮัดสองตัวดีให้ท่าน
เออ
ไว้ว่างเงี้ย
อย่าล้วนอย่าล้วน
อย่ารั่วแต่มือกันทางเลยดิ
อย่าล้วนอย่าล้วน อย่าล้วน
เจ้าล่ะอย่าล้วนน่ะ
ไปเฮา
เห็นว่าไป
ไปเฮา
ไปเฮา
ให้กินซะเป็นหยังนี่ โอ้เราได้เข้าฮอตเว้ย บ่น่าเข้าไปตันฮอตเจ้าของเลยวะเอาออกมาตาหนึ่งฮอต
ไม่ตายแล้วขอให้
เข้าฮอตเลยเฮา
ขอให้เฮา
ลงมานี่เลยเฮาฮอต
ลงมานี่ไปเฮา พวกเขากินนี้เห็นว่าให้กินนี้วะ ให้กินนี้วะให้กินนี้
ให้กิน
เอา
ให้กินแล้วเนาะคอยก็กินแล้วเนาะ เห็นว่าล่ะ
ถามฟังก็นะเฮา
เออมานี่มานี่ ถามมานี่ มันบ่ ไปนี่ไป
เฮ้ย
นี่
คิดนานแท้เดี๋ยวนี้
เขาขาฮอดแล้ว
ขาเราแค่เสมอเจ๋งเลย
ใส่
เสมอจะได้เจ้าแพ้ได้เด้อพ่อใหญ่
เห็นบ่
เสมอจังใด
มันจะไปใส่เจ๋ง แต่ว่ามันอยู่ซ้าย
มานี่เฮา
อ่ะ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
วันนี้
เฮ้ยขายกินสองก็
กินสองสาย
ปล่อยสองก็อยู่นะ
มาอยู่นะสองสิมาซอยสองใส่
ใส่
สองใส่
เอาให้กินนี่
เออ
เอาให้กินนี่
อ่ะ
ให้กิน
ฮอตเจ้า
ฮอตค่อยให้เจ้ากินไปแล้วฮอตเบิดแล้ว
เออ
อยากหักขาเก่งเบิ่งเหลี่ยมนั่นเอา
มีตัวอย่าง
ไม่มีตัวอย่างไม่มีตัวอย่าง
อิหยังเจ้าเจียวแท้บ่
เอาแท้เจ๋งอ่ะ
เอาเบิ่งกันน่ะจะเออ
เอา
หูคือกันแหละ
เอา เอากินเฮา
ยายก็กูนะแม่
กินเฮาเอา
เล่นอย่างไรก็ขู่ได้วะเจ้าเนี่ย
เอา
เสียกูจนว่าเนาะว่านะโอ้
เออ
เอากินแล้วบาทนี่
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เอาเอามาหยังวะ
เฮ้ย มาเออกิน
มาหยังวะ เอา
เอ้ยไม่ยังเลยไม่ยังเลยเข้าฮอต
สิไปใส่ก็ ห่วย เอา ห่วย เอา เอาเดี๋ยวเว้ยเอาเลยเว้ยเอาเลย
กินกิน
โอ้ยยังยัง
เว้ยเอาเลยเว้ย
เอาเอา
ออกล่ะโอ้
เอาเลยเว้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
อย่าอย่าอย่ายังเอายังออก
โอ้จับของเขาออกไอ้ยังล่ะ
เอา เอาเอา
ทางนี้นะ
โอ้ย
โมแมนเนี่ย
มาเขาแม่
เอา
อยู่ไหน
เออเออเออ
โมแมน
เอาเอา
คอยกินได้ไรเนี่ย
โอ้
อีหยังเอา
คอยกินได้ไรเนี่ย
โอ
อีห้ยังเอาบาดนี่ไปมั่วเลย
กินยังถอยหลัง
เอาคอยกินที่
บาด
โอ้
ละ
เอามั่วถอยหลังไปไกลกว่าเก่า
ยกินยังถอยหลัง
มา
บาดนี่
มากินเขา
จากของซะน่ะเจ้าได้กินเองไหนมิตร
เป็นยังไงเนี่ยมา
เออมา
เอา
มามาแก้วอยู่นี่มากินยังอยู่พี่
มา
โอ
เอ้ อ
มันเป็นยังไงเป็นยังไงเอา
โอ้ตายเลย
มาคอยอยู่ไหน
อธิบายบ้างดูดิ
เอาจักเลยบาดนี่
มาแก้วอยู่นี่เจ้ากินมาที่ได้
เออ
โอ
ยังไง้
ตาย
เออมันเป็นยังไงเป็นยังไง
เอออย่าไปตัว
มาคอยอยู่ไหน
เอ้ย
มานี่บุบี้เนี่ยล่ะ
เอ้ยเอ้ยตั้งไว้
เอาตั้งไว้ตั้งไว้
เสียลมเลยว่ะ
โอ้